สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีเหรียญปีพ.ศ. 2500 มาให้ท่านรับชมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2500 เป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับ เหรียญที่มีราคารับซื้อนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตอนช่วงกลางๆนะครับ กลางวิดีโอ ก่อนอื่นขออธิบายความเป็นมาของเหรียญนะครับด้านหน้าก็จะเป็นภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เหรียญนี้มีความพิเศษอย่างไร นะครับ แต่เหรียญที่ผมนำเสนอนี้เป็นเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะผู้ชม ด้านหลังก็จะเป็นรูป ตราแผ่นดินครับเป็นรูปตราแผ่นดิน รัฐบาลไทย25 สตางค์ครับพ.ศ. 2500 วงขอบเหรียญด้านนอกก็จะเป็น เฟืองจักรครับผู้ชมเป็นเฟืองจักร เป็นเนื้อของผสมส่วนผสมเป็นอลูมิเนียมผู้ชมอลูมิเนียมบรอนซ์นะอลูมิเนียมบรอนซ์ แต่เหรียญบางตัวนะครับโอ้โห มีสีสันที่สวยงามมากเลยนะผู้ชมนะ เนื้อจะเป็นออกทองคำเลยนะผู้ชมสวยงามมาก ขอผ่านไปก่อนนะครับผู้ชมผ่านไปก่อนนะเหรียญนี้วางไว้ตรงนี้ผู้ชมจะได้รู้ไง ดูเหรียญที่สองครับ ผู้ชมให้ดูตรงนี้ประธานโทษอธิบายนิดนึงนะผู้ชมนะตรงนี้ครับให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีเหมือนเนื้อโลหะเกินตรงนี้ครับตรงคำว่าสตางค์ครับ ตรงคำว่าสตางค์ นะครับ แล้วก็จะมีเส้นด้วยนะผู้ชมนะ เหรียญนี้ผมเคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้วนะผู้ชมนะ ยังไม่มีใครนำมาขายเลยนะผู้ชม แต่ขอนำเสนออีกครั้งนะครับผู้ชมนะครับ เพื่อย้ำความทรงจำนะ จะมีเส้นตรงนี้ครับผู้ชมเส้นผ่ามาตรงนี้เลยแล้วก็มีเนื้อโลหะเกิน นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีเส้นเหมือนกันผู้ชมนะครับ เนี่ยเส้นผ่านมาตรงนี้ นะครับ เนี่ยเนื้อโลหะเกินเส้นผ่านมาตรงนี้เลย นะครับ โอเคครับผ่านไปก่อนนะครับผู้ชม วางตรงนี้ก่อนผู้ชมจะได้รู้ว่า เหรียญไหน ดูแล้ว เหรียญที่สองผู้ชมนะ เหรียญที่สอง เหรียญที่สองให้ผู้ชม อ้าวอีกละ อะไรนะ ผู้ชมหลงลืมละ ผู้ชมดูตรงนี้ครับ นะครับคำว่าสตางค์นะครับจะมี เนื้อโลหะเกิน คล้ายเลข9ไทยนะผู้ชม นะครับ ดูคล้ายเลข9ไทยนะครับ ตรงนี้แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปผู้ชมนะดูใกล้ๆดีกว่า เห็นไหม ปกติทั่วไปไม่มีผู้ชม ขอผ่านไปก่อนนะผู้ชมนะ ดูเหรียญที่สอง เหรียญที่สองวางก่อน เพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ ครับ ตรงนี้ก็ไม่มีผู้ชมไม่มีเหมือนกัน โลหะเกินแล้วก็จะมีเส้นในวันนี้ด้วยผู้ชม นะครับ ไม่มีนะผู้ชม เหรียญนี้มีแบบเหรียญพวกนี้นะครับผู้ชมนะถ้าใครมีจุดตามที่ผมบอกครับ ถ้าเหรียญแบบผ่านการใช้นะผู้ชมนะฟังให้ดีนะครับ ถ้าเหรียญผ่านการใช้นะ ราคารับซื้ออยู่ที่100 บาทนะผู้ชมนะ100 บาท ดูเหรียญที่มีราคาแพง ผู้ชมดูเลย ดูด้านหน้าก่อนนะผู้ชมนะ จะมีเส้น เห็นไหม ท่านผู้ชมหล่นละ จะมีเส้นตรงนี้ครับ ผู้ชมเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ นี่ ดูดีๆนะผู้ชมนะ ไม่จำเป็นต้องให้เป๊ะนะผู้ชมนะถ้าได้ตามรูปแบบของเรานะครับ แบบนี้นะครับ หรือสวยกว่าหรือว่าใกล้เคียงนะครับให้ราคานะครับให้ราคาแพงนะ แบบนี้เลยนะผู้ชมนะแบบนี้เลยให้ราคาแพง ให้ราคาเหรียญละ500 บาทนะครับสภาพสวย UNC นะ500 บาท นะครับ600ก็ให้นะครับผู้ชมนะ600ก็ให้นะโอเค600 บาท นะครับ600 บาท แบบนี้เลยนะผู้ชม จุดสำคัญนะครับผู้ชมดูด้านหลังครับจุดสำคัญจุดสำคัญตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผู้ชมดูดีๆนะนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมดูคล้ายเลข9ไหมครับ เลข9ไทยเห็นไหม ครับ ม้วนหัวลงมาเงี้ย ครับ ด้านหลังจะเป็นรูปตราแผ่นดินนะผู้ชมนะ อธิบายไปยังไม่รู้นะผู้ชมนะ <laughs> หลงหลงลืมลืม นี่ สังเกตให้ดีดูใกล้ๆนะผู้ชม ปุ๊บ นะครับไม่หวังว่าผู้ชมเห็นนะเนี่ยผมเห็นชัดเลยนะผู้ชม ครับ นี่โอ้โหชัดเจนเลย ถ้าใครมีแบบนี้นะครับสภาพ UNC นะครับ600 บาท ให้เลยครับ600 บาทครับ แบบนี้เลยนะผู้ชมนะ600 บาทไม่ต้อง500ละ600เลย นะครับ ครับ600 บาท UNC นะครับผู้ชมนะ UNC นะ600 บาท เรื่องค่ารถนะครับผู้ชมนะครับเรื่องค่ารถ เดี๋ยวคุยกันทีหลังนะผู้ชมนะคุยกันทีหลังเรื่องเล็กนะผู้ชมนะ แต่ต้องมีเหรียญแบบนี้นะให้ผมนะนี่โอ้คล้ายชัดเจนเลยผู้ชมนะ นี่ครับโอ้โหแบบนี้เลยนะครับจะมีเส้นด้วยนะผู้ชมนะ นี่เส้นนี้จะต้องมีด้วยนะผู้ชมนะ เนี่ยผู้ชมเห็นนะเห็นชัดผมเห็นชัดเลยนะผู้ชม นี่ฮะผู้ชมเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ N N N เห็นไหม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  N N N เห็นไหมครับนี่เห็นชัดเจนเลยผู้ชมโอ้โหดีเลยเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เลยผู้ชมนะ โอ้โห ครับ ครับ คุยถูกคอแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง600 700ให้นะครับ700ให้ครับนะครับไม่รู้ความคิดมันขึ้นมาแบบไหนครับจะต้องมีเส้นนี้ด้วยนะครับชมนะ700ให้เลยครับนี่ครับราคา700 บาทนะครับเส้นนี้ด้วยนะครับ เรื่องค่ารถ ไม่สำคัญครับค่ารถเดี๋ยวส่งอีกทีหลังนะครับค่ารถนะครับไม่บวกค่ารถนะ700ก็ให้นะผู้ชมครับ นี่ครับ ครั้งแรกไว้ว่า500นะครับ พูดไปพูดมานึกถึงผู้ชมคงหายากนะแหมเงิน500 บาทครับ โอ้โห เนี่ย แบบนี้ครับ700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ เป็นบาทไปเลยนะครับเป็นบาทไปเลยนะผู้ชมนะเสียงน้ำเสียงเป็นบาทไปเลยนะ700 บาทครับผู้ชม <laughs> นี่เราคุยกันเล่นๆนะครับ นี่ นะครับ นี่แบบนี้เลยนะผู้ชมแบบนี้เลยนี่โอ้โห นะครับดูชัดๆนะ700 บาทนะครับสภาพ UNC นะครับ UNC หมายความว่าไม่ผ่านการใช้ นะผู้ชม นะครับ เข้าใจตามนี้นะผู้ชมนะ ขอบคุณมากครับที่สมาชิกทุกท่าน ที่ได้ติดตามชม นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบก็กดลงได้นะผู้ชมนะไม่ว่ากัน คอมเมนต์มาด้วยนะผู้ชมนะว่ายังไงครับคอมเมนต์มาด้วย นะครับ หากันง่ายๆผู้ชมหากันง่ายๆ ถ้าไม่ผ่านการใช้แบบนี้นะครับผู้ชมนะ ครับ700 บาท ค่ารถอีกต่างหากนะผู้ชมนะ ครับโอ้โหนี่ชัดเจนเลยผู้ชมนี่ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ